ยาพาราหนึ่งเม็ดค่ะคุณผู้ชม ละลายน้ำอะค่ะเมื่อสักครู่ลงไปเลย นางไหมค่ะใบสีสดมากๆนะคะแล้วก็โอ้โหคุณผู้ชมดูตั้งชันมากเลยนะคะดูลำต้นเขานะคะก้านเขานี่แข็งแรงมากๆเลยนะคะแม้แต่ต้นเล็กๆค่ะเห็นไหมคะชูชันแข็งแรงจริงเลยค่ะ ว้าวสอพิญญาค่ะคุณผู้ชมใบสีสดมากๆเลยนะคะลำต้นอวบค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาคู Channel ค่ะวันนี้นะคะมีเทคนิคดีๆมาแนะนำคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ปลูกต้นไม้นะคะไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับไม้ผลนะคะปลูกแล้วก้านต้นไม่ตั้งใบไม่สดนะคะใช้วิธีนี้ได้เลยนะคะมือใหม่ก็ทำตามได้เลยค่ะวิธีไหนเดี๋ยวเราไปรับชมแล้วก็ทำพร้อมกันเลยค่ะ คุณผู้ชมนะคะอันนี้จะเป็นนางไหมนะคะเป็นบอนสีนะคะสีเขาก็ ครึ่งใบเลยค่ะคุณผู้ชมป้ายนะคะสวยงามมากๆนะคุณผู้ชมดูบอนสีแม่จิ๋มนะคะ ตั้ง ก้านเขาจะตั้งชันเลยนะคะใบสีก็สดนะคะคุณผู้ชมดูสิคะเนี่ย ดูต้นเล็กๆนะคะตอนนี้แทงหลอดออกมาแล้วนะคะเนี่ย ต้นเล็กๆนะคะก้านเขาก็ตั้งชันเลยค่ะใบก็สดนะคะ นี่จะเป็นสอพิญญาค่ะคุณผู้ชมดูใบเขาสีแดงสดใสมากนะคะขอบใบก็เขียวเข้มนะคะคุณผู้ชมดูลำต้นเขานะคะอวบนะคะตั้งชันเลยนะคะ วันนี้มีเทคนิคดีๆมาแนะนำคุณผู้ชมค่ะที่ปลูกต้นบอนสีหรือว่าต้นไม้พืชผักสวนครัวต่างๆนะคะไม้ดอกไม้ประดับนะคะที่ใบเหลืองนะคะเป็นโรครากเน่าโคนเน่านะคะลำต้นหักเปราะง่ายไม่แข็งแรงไม่ตั้งชันแบบนี้นะคะใบก็สีไม่สดนะคะสีหมองๆค่ะใช้วิธีนี้ได้เลยนะคะไม่ยอมแทงหลอดไม่โตสักทีไม่แตกยอดแตกใบใหม่นะคะเดี๋ยวเรามารับชมแล้วก็ทำพร้อมกันเลยค่ะ มาดูสิ่งที่ต้องเตรียมวันนี้ค่ะ มีอะไรบ้างนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ปลูกบอนสีนะคะ ก้านแล้วก็ลำต้นนะคะ หักโค่นง่ายนะคะ ไม่ค่อยแข็งแรง ใบไม่สด ใบเหี่ยวง่าย ต้นเหี่ยวง่ายนะคะ โรครากเน่าโคนเน่านะคะ มาใช้วิธีนี้ง่ายๆค่ะ คุณผู้ชม ต้นบอนสีหรือว่าต้นไม้ของเรานะคะ จะสดชื่นเร็วมากๆเลยค่ะ ก็จะมีน้ำซาวข้าวนะคะ หนึ่งลิตร น้ำเปล่านะคะ ห้าลิตรค่ะ นี่แม่จิ๋มผสมกันแล้วเรียบร้อย ถ้าคุณผู้ชมไม่มีน้ำซาวข้าวได้ไหมคะแม่จิ๋ม ได้ค่ะ ไม่เป็นไรก็ใช้เฉพาะน้ำเปล่าอย่างเดียวนะคะ ห้าลิตรค่ะ ต่อไปค่ะก็จะมีปูนแดงกินหมากนะคะ ปูนแดงกินหมากนี่ เอ่อ เราจะทำเป็นน้ำนะคะ น้ำใสๆเป็นน้ำปูนแดงนั่นเองนะคะ เอ่อ ช่วยนะคะ เร่งการแตกยอดแตกใบนะคะ ยับยั้งเชื้อโรคต่างๆค่ะ โรครากเน่าโคนเน่านะคะ ต่อไปค่ะ พาราค่ะ พาราเซตามอลมีฤทธิ์นะคะ ยับยั้งนะคะ เชื้อโรคต่างๆค่ะ ทำให้ เอ่อ ไม่เกิดโรครากเน่าโคนเน่านะคะ ทำให้สดชื่นนะคะ ลำต้นแล้วก็ก้านนะคะ แข็งแรงค่ะ เรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ คุณผู้ชมก็เตรียมน้ำหนึ่งลิตรนะคะ ตามด้วยปูนแดงนะคะ กินหมากค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ กะกะเอาก็ได้ค่ะ คุณผู้ชม ไม่ต้องเต็มช้อนมากก็ได้นะคะ โอเค ประมาณนี้ค่ะ ละลายในน้ำเลยจ้า ใช้มือก็ได้นะคะ ไม่เป็นอันตรายนะคะ ช่วยยับยั้งเชื้อโรค เชื้อราโรครากเน่าโคนเน่านะคะ เร่งการแตกหน่อแตกยอดด้วยค่ะ เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมก็ตั้งทิ้งไว้นะคะ รอให้ตกตะกอนค่ะ หนึ่งวันหรือหนึ่งคืนนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เป็นน้ำปูนใสนะ คุณผู้ชมใส่ขวดเก็บไว้แบบนี้ไว้ใช้ตลอดเลยก็ได้นะคะ สามารถฉีดพ่นทางใบแล้วก็ราดรดทางดินได้ค่ะ ต่อไปค่ะ เตรียมน้ำหนึ่งแก้วนะคะ คือสองร้อยมลค่ะ ตามด้วยนะคะ ยาพาราหนึ่งเม็ดค่ะ คุณผู้ชมใช้แค่หนึ่งเม็ดนะคะ ต่อน้ำหนึ่งแก้ว แต่ถ้ามีพืช มีต้นบอนสีใช้เยอะนะคะ คุณผู้ชมก็เพิ่มปริมาณไปนะคะ หนึ่งเม็ดค่ะ ให้ละลายนั่นเองนะคะ ให้ยาพาราละลายค่ะ ถ้าคุณผู้ชมอยากให้ละลายเร็วๆ นำไปตำหรือว่าบดนะคะ ทุบให้เป็นแป้งเลยนะคะ ค่อยนำมาละลายน้ำก็ได้เช่นกันค่ะ โอเค ได้แล้วเนาะ นี่ยังไม่ละเอียดเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไร ก็ใช้ได้อยู่นะคะ มาดูวิธีการใช้กันเลยค่ะ น้ำที่เราเตรียมไว้ผสมกับน้ำซาวข้าวนะคะ เรียบร้อยแล้วก็นำพาราที่เราละลายน้ำอะค่ะ เมื่อสักครู่ลงไปเลยนะคะ ตามด้วยน้ำปูนแดงหนึ่งแก้วนะคะ ที่เราทำไว้เนาะเนี่ย เอาเต็มๆเลยค่ะ เท่านี้คุณผู้ชมก็นำไปฉีดพ่นทางใบหรือว่าราดลดลงดินได้เลยค่ะ ต้นไม้นะคะ บอนสีของเราก็จะมีก้านที่แข็งแรงไม่หักโค่นง่ายนะคะ สดชื่นนะคะ อยู่ได้นานค่ะ ไม่เหี่ยวง่ายนะคะ โรครากเน่าโคนเน่าค่ะ ป้องกันได้แล้วก็รากเขาก็จะเดินดีนะคะ นี่ ใบสดมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีใช้กันเลยค่ะ เจ้ากรุงเดนมาร์กค่ะคุณผู้ชมตอนนี้สีสันสวยงามมากๆนะคะ เต็มใบเลยนะคะ ก็ใช้สูตรต่างๆที่แม่จิ๋มได้สอนคุณผู้ชมไปนะคะ ตอนนี้แทงหลอดใหม่หน่อใหม่ขึ้นมาเต็มเลยค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะด้านล่างนะคะ สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่ปลูกแล้ว ต้นนะคะ ก้านเขาไม่ตั้งชันแบบนี้ใบไม่สดนะคะ เหี่ยวง่ายเนาะใช้วิธีนี้ได้เลยค่ะคุณผู้ชมได้แล้วก็รดเลยจ้าใช้สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งได้เลยค่ะ อีเหนาค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้นะคะโอ้ใบนะคะ ใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็แทงหลอดออกมา เยอะเลยนะคะนี่ค่ะ ได้ต้นใหม่มานะคะ หลอดใหม่ก็เนี่ยค่ะ ยังไม่กลางก็มีนะคะนี่ แต่ว่าลำต้นอวบมากตั้งชันนะคะ ไม่เหี่ยวง่ายใบสีสดมากๆเลยค่ะ ลดเลยค่ะ ด้านไหมค่ะ สีสดมากๆเลยนะคะ ใบคุณผู้ชมดูนะคะ เขียวเป็นเขียวนะคะ แดงเป็นแดงค่ะ กระดูกสีสันสดใสมากๆ ดูก้านเขานะคะ ลำต้นนะคะ แข็งแรงมากๆเลย ตั้งชั้นเลยค่ะ คุณผู้ชมไม่มีเหี่ยวเลยนะคะ โดยเฉพาะต้นเล็กๆ เห็นไหมคะ สดชื่นมากๆเลยค่ะ ฉีดพ่นทางใบได้ไหมคะแม่จิ๋มได้ค่ะ คุณผู้ชมฉีดพ่นเลย เวลาที่เหมาะสม ถ้าเราจะใช้ฉีดพ่นทางใบควรจะเป็นช่วงเช้านะคะ เพราะว่าจะเป็นช่วงที่ปากใบนะคะ เขารับสารอาหารนะคะ ที่เราให้ไปเนี่ยค่ะไปใช้ได้อย่างรวดเร็วนะคะ สอพิญญาค่ะ ว้าว ใบสีสดมากๆเลยค่ะ สวยงามมากเลยนะคะเนี่ย ลำต้นก็อวบมากเลยค่ะ ตั้งชั้นเลย ฉีดพ่นทางใบเลยค่ะ วิธีนี้คุณผู้ชมสามารถนำไปใช้กับไม้ดอกได้นะคะ เวลาเราตัด กุหลาบดาวเรืองหรือดอกไม้ชนิดอื่นๆนะคะ ต้องการให้เขาอยู่ได้นานๆนะคะ หลายๆวันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็นำสูตรนี้แหละนะคะ ใส่แก้วน้ำหรือว่าโถแจกันนะคะ แล้วก็นำกิ่งดอกไม้ที่เราต้องการให้อยู่ได้นานๆหลายๆวันนะคะ แช่ลงไปเลยนะคะ เขาก็จะสดนะคะ อยู่ได้ทนหลายวันจ้า เป็นไงคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมนำวิธีนี้ไปทำใช้ได้เลยนะคะ คุณผู้ชมปลูกต้นบอนสีนะคะ หรือว่าไม้ดอกไม้ประดับชนิดต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวนะคะ ก็ใช้ได้เช่นกันนะคะ วิธีนี้ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ วันนี้แม่จิ๋มหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ และก่อนจากกันอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆต่อไปค่ะ แล้วก็รอชมคลิปหน้านะคะ ว่าแม่จิ๋มจะนำเทคนิคอะไรมาฝากคุณผู้ชมนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชม พบกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ